สวัสดีทุกท่านนะครับ คันนี้ก็เป็นรถสวยๆ Vios ยอดนิยม ราคาโดนใจ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เป็น Vios ปี สองพันสาม นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้พันเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ใช้น้ำมันล้วน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เบาะสภาพใหม่ๆ พวงมาลัย power พร้อมหน้าจอสองดิน power สองตัว คันนี้ก็สภาพเดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม เดิมบางทั้งคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวของผู้ขายนะครับ รถคันนี้ก็ตั้งราคาไว้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาโดนใจ รถอยู่ที่เขื่อนป่าสักจังหวัดลพบุรี
โหดร้ายจึงกำหนดมาให้ต้องมีคน ข้างกายทำให้วันนี้เราได้เจอ ขอให้เธอมาใจ
เครื่องเสียงดอกสิบนะครับ สีสันสวยงามนะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยครับ ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ ล้อสวยๆนะครับ ออฟลึกๆครับ มีริ้วรอยมั่งนะครับ นิดหน่อยนะครับ เสียงท่อเร้าๆเลยนะครับ เครื่องเสียงพอมีฟังนะครับผม power สองตัวนะครับ สีสันสวยงามนะครับผม เอกสารครบนะครับ ภาษีหกหกนะครับ กรกฎาครับ ยาวๆเลยครับผม แบตลูกใหญ่นะครับ เครื่องพันห้าครับผม Vios ปีศูนย์สามนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ ขายราคาเล้าๆไปเลยครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอราคานี้นะครับ งดต่อทุกกรณีนะครับผม ขายถูกแล้วครับ ถ้าแพงก็ลองดูเจ้าอื่นครับผม รถใช้น้ำมันล้วนนะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่กินครับผม หวดไปแล้วครับ เป็นพันโลคันนี้ เครื่องดีนะครับผม รถมีทรงสวยๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ขายถูกๆไปเลยครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดสีสวยภายในสวยนะครับ พร้อมเครื่องเสียงหนึ่งชุด สวยๆนะครับ สีสวยงาม โอเคครับ สนใจก็ลองมาดูได้ครับผม อยู่ลพบุรีเขื่อนป่าสักนะครับผม ต่อราคามาผมก็ไม่ลดนะครับ คันนี้ ผมขายโคตรถูกแล้วครับ โอเคครับ